สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับลด 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ปรับลด 30 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E 85 ปรับลด 50 สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ 11 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2567 เวลา ตี 5 เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า 44 บาท 24 สตางค์ ราคาใหม่ 43 บาท 94 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 95 ราคาเก่า 35 บาท 95 สตางค์ ราคาใหม่ 35 บาท 65 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 91 ราคาเก่า 35 บาท 58 สตางค์ ราคาใหม่ 35 บาท 28 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E 20 ราคาเก่า 33 บาท 84 สตางค์ ราคาใหม่ 33 บาท 44 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E 85 ราคาเก่า 33 บาท 59 สตางค์ ราคาใหม่ 33 บาท 9 สตางค์